อย่างเงี้ย ไม่ได้คิดอ่ะ ไม่สวยเลย <laughs> มันนายูรุปมีสิ still continue
Nobody want to touch you when <laughs> you're a kid?
ตอน เด็กไม่สวยเลยนะคะป้าไปสิโตขึ้นนี่หนักเลย
Everybody go far away from you.
<laughs> ค่ะวันนี้นะคะเราจะทำสามชั้นต้มน้ำปลาสูตรคั่วเครื่องก่อนนะคะ เครื่องของเราก็จะมีนี่นะคะรากผักชีใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ต้มสามชั้นน้ำปลาของเรานะคะ รวมทั้งกระเทียม แล้วก็นี่นะคะ เม็ดพริกไทยดำบุบ ทีนี้เราก็คั่วคั่วให้เครื่องของเราหอม นิดๆนะคะ นี้ก็ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ นี่ค่ะ ของป้านี่ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลปี๊บของป้า กับจำนวนหมูของป้าประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะคะ นี่ค่ะคั่วให้น้ำตาลเขาละลายนะคะเขาจะดำๆแบบนี้นะคะ ให้เขาเหม็นกลิ่นไหม้นิดนึงนะคะ กลิ่นไหม้ของน้ำตาลของเรา นี่เห็นไหมนี่ค่ะนี่ก็จะหอมนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเทน้ำลงไปเลยนะคะ น้ำสะอาดของเรา กะให้ท่วมหมูของเรา นี่ค่ะ นี้เราก็รอให้น้ำเดือด ป้าก็จะใส่นี้ลงไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ซุปหมูก้อน สักก้อนหนึ่ง นี่ใส่ลงไปด้วยเลย ทีนี้เราก็รอน้ำเดือดก่อน ช่วงนี้อย่าไปทำอะไรนะคะ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งก่อน ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ วันนี้ป้าก็จะทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ก็มีกระเทียม พริก ตามชอบนะคะ รากผักชี น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลา น้ำมะนาว คือป้าจะปั่นเอานะคะ ค่ะหลังจากที่น้ำเราเดือดแล้วนะคะ ให้เราใส่นี่นะคะซีอิ๊วดำลงไปนะคะอันนี้ป้าเพชรซี่ใส่ไปประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ สีหมูของเราจะได้สวย หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วย นี่ค่ะ หมูของเราเอาลงไปเลย จะกี่ชิ้นก็จัดไปเลย ทีนี้ก็เคี่ยวไปนะคะ สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมง ด้วยไฟกลางนะคะ หรือว่าบางคนอยากให้เปื่อยมากๆก็ชั่วโมงกว่าก็ได้นะคะ จัดไปเลย ก็กดๆให้เขาจมน้ำนิดนึง เขาจะได้สุกหรือว่านิ่มทั่วถึงกัน หลังจากนั้นนะคะก็ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ป้าใส่ไปประมาณสัก นี่ค่ะ ห้า ห้าทัพพีนะคะ ถ้าเกิดเดี๋ยวเราชิมได้นะคะ พอหลังจากที่หมูเราสุกได้ที่เราก็ชิมได้ ทีนี้ก็เคี่ยวเข้าไปเลยนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าใครอยากให้หมูนิ่มมากก็เคี่ยวไปให้นานกว่านี้ด้วยไฟกลางนะคะ ด้วยไฟกลางป้ามีวิธีสังเกตหมูนะคะ ถ้าหมูเขาสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะลอยขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหมูสุกแล้ว เพียงแต่ว่าเราอยากให้เนื้อหมูเราเปื่อย โอ้ยไม่ใช่เปลือย <laughs> โอ้ยขอโทษที อยากให้เนื้อหมูเราเปื่อยมากกว่านี้ เราก็เคี่ยวเข้าไปนานกว่านี้นะคะ คือตอนนี้ได้แล้ว ทีนี้เราก็ชิมรสชาติน้ำซุปได้เลยนะ น้ำซุปนี่สามารถเอาไปอะแดปเป็นใส่มาม่า ใส่ก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะ อืม ถ้าเกิดนัว ไม่นัว ไม่นัว ไม่หวาน ไม่อะไรตามที่เราชอบนะคะ ปรุงเพิ่มเลย ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ส่วนป้าไปซี่พอละ เพราะว่าถ้าน้ำมันพองไปกว่านี้มันก็จะเค็มนะคะ ก็ตรงนี้โอ้โหเปิดออกมานี่หอมน้ำปลามากเลยนะคะ ก็ป้าจะเคี่ยวอีกสักห้านาทีสิบนาที ก็โอเคละ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันบนโต๊ะอาหารเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะสามชั้นต้มน้ำปลาสูตรคั่วเครื่องนะคะ คือเครื่องเขาคั่วเอาก่อนที่จะเอาน้ำซุปใส่หอมมากอร่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราสองคนก็ขออนุญาตชิมก่อนนะคะมาชิมด้วยกันค่ะ ของลุงคริสก็มาม่าดำนะคะ ก็คือมาม่าราหูอมจันทร์นั่นเองนะคะ คือเป็นสีดำนั่นเอง <laughs> ราหูอมจันทร์ <laughs> โอเค ลุยเลยจ้ะ เมนูนี้ลุงคริสน่าจะถูกใจเวอร์วังอลังการ ป้าเพชรซี่ก็กินแบบเป็นเมี่ยงผักแล้วก็ อุ้ยนี่เผ็ดแล้วอย่ามาโทษฉันนะยะ เดี๋ยว เอฟ ซี เธอก็มาวากฉันอีกอ่ะ
Mm.
<laughs> เดี๋ยวก็ <laughs> เฮ้แล้วเป็น you spicy แล้ว
Mm.
you like to มา เออฮะเป็นไง
Mm. Good.
นี่
Love it. Mm.
<laughs> มาหยิกอะไรตรงนี้เดี๋ยวลุงคริสนี่จริงๆนะ ฮะ no good
It's really good.
เออ โอเค อืม
Mm.
อืม
Mm-hmm.
ต้องจิ้มเยอะๆ เอาให้ฉ่ำๆเลยนะฮะ ถึงจะอร่อย นี่ค่ะ ต้องฉ่ำๆแบบนี้นะคะถึงจะอร่อย อืม อืม เข้ากันไหม
Really good.
อืม
Mm. This match.
แมทอืม
Mm, good.
ผมคิดบอกว่าเข้ากันกับ
Mm-hmm.
บะหมี่อ่า
The black noodles.
มาม่า <laughs> ราหูอมจันทร์ สีดำไทยแลนด์จะ call ราหูอมจันทร์แต่ have dark the moon ไง
Rahu.
ราหูก็คือ
Black moon.
อือฮึ
Wow.
ไทยแลนด์จะ call ราหู อมจันทร์
Mm. A little bit spicy.
อืม ใช่ นิดหน่อย
Mm-hmm. Mm. Oh.
อืม herb
The peppercorn.
อืม มันเป็นถั่วของ มันอยู่ในเครื่องปรุงอะ green ถั่วสีอ่าเขียวนะคะ ถั่วแขก
Mm-hmm.
เฮ้ยอร่อยอะ
It's good.
น้ำจิ้มถ้วยนั้นเล็กไปนิดนึง
I love when you make it fresh.
อืมลุงคิดบอกว่าชอบ
Yeah.
ทำใหม่ๆอ่ะชอบค่ะ ไอไอไอใบใบหมูกรอบข้างนอกเนาะไม่ชอบเลยค่ะเหนียวมาก
Not so much.
อืม
Oh.
ก็อาจจะทำไว้หลายวันแล้ว มันจะไม่กรอบเหมือนเรามาทำเองนะคะ
Tastes like um like an old shoe.
อืมเหรอ You eat before
<laughs> How can I tell? Mm.
ลุงคริสบอกว่า เหมือนเหมือนเหมือนกินรองเท้าเก่าๆเหรอแสดงว่าเคยกินมาสิ I think you eat before อืม
Yeah.
เนี่ยใช่ ไหม
I don't have to tell you everything.
แม่ใช่ไหม
Yeah, yeah.
รสชาติมันอร่อยมากเลยนะคะ ป้าเปซี่เห็นไหมคะใส่ไปแค่ห้ากระบวยสี่หรือห้ากระบวยน้ำปลาเพราะว่าไม่ไม่ใส่เกลือเลยเดี๋ยวมันจะเค็มเวอร์เกิน เพราะว่าเรามีน้ำจิ้ม และสองอ่าเราใส่ซุปก้อนไปก้อนหนึ่ง อร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ ใครออกให้อยากออกให้หวานปลาแรมก็ เติมน้ำตาลเพิ่มได้ค่ะ
You lose one here. You have to take it. Take it.
อืม
Ah,
อือฮึ
yes.
อร่อย
Mm, it's good.
เป็นกับแกล้มกูดเลยเนี่ย
We not eat that a long time.
อืมทำใส่ก๋วยเตี๋ยวทำใส่มาม่า อร่อย เผ็ดไหม
Yeah.
เหรอ
<laughs> Yeah, too much.
กินบอกว่าเผ็ด เผ็ดสิทำใหม่ด้วยค่ะ
This is pet already.
อืม
Hmm.
อ๋อ มาม่านั่นก็เผ็ด เผ็ดนิดๆละ
Just take a little bit. Mm.
If you not take them ก็ have taste inside already.
Mm.
บอกลุงไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้เพราะว่าหมูมันก็มีรสชาติแล้วอะ เดี๋ยวป้าจะลองกับมาม่าดูก่อน Give me one
You want to? Yeah.
one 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 no much อืม
Whew.
อืมเหงื่อลุงแตกเลยค่ะ
Mm.
You no need to จิ้มอืมแม่
They good, yeah.
อืมอืมอร่อยไหมลุงคิดโอ้ย
Mm.
แสบคักแสบแน่อืมอืมอะไร
You know Joe Biden have two German Shepherd,
เห รอ
like like Soda.
No I don't know
Oh. The name uh, Champ and Mayor.
อ๋อ
Major.
แชมป์กับเม
Champ
เมเจอร์
like champion and mage like mayor, major, major.
เมเจอร์
Beautiful dog. Look like Soda.
name champion
Mm-hmm.
บอกว่า
Mm.
นายกคนใหม่ของหรือว่า president ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาคนใหม่ ไม่รู้ก็ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ก็ยังไม่ได้เป็นน่ะ not sure ว่า him จะ <laughs> เพราะว่าอีกคนอีกคนนึงยังยังบอกว่าโกงกันสนั่นหวั่นไหวอยู่นะคะ
Yeah. Anyway, have two German Shepherd. <laughs> President or not, he have two German Shepherd.
อื ม อือฮึ
Yeah.
จอห์นไบเดน
Mm-hmm.
คิดบอกมีหมาพันธุ์เดียวกับโซดาสองตัว
I want second.
ลุงคิดอยากได้ค่ะ น้องแพรเนี่ย บอกว่าจะจะ give us อะไรนะ เอ อ
Oh, oh no no no,
บูลด็อก
<laughs> no. Um, Labrador.
ลาบราดอร์
Yeah.
ลุงคิดไม่เอาเขาจะให้ฟรี ไม่เอา
Too lazy.
อืมลุงคิดบอกว่าลาบราดอร์เป็นหมาขี้เกียจค่ะหมา หมาแบบว่า <laughs> นั่งกินนอนกิน <laughs> like to sleep eat แล้วก็ sleep
Yeah.
ไม่ active
And lose hair a lot.
อืม แต่ลุงคิดก็จะชอบหมา active ค่ะ
Yeah.
กับโซดาเพราะเขาต้องเดินกันทุกเช้าค่ะสองคนเขาอะเออหนึ่งคนกับหนึ่งตัวค่ะ
Well, for me, German Shepherds only.
อืมลุงคิดลุงคิดแบบว่าตอนนี้หลงไหลเยอรมันเชฟเพิร์ดอย่างเดียวค่ะ พันธุ์อื่นแกไม่เอา เนาะ not like เพราะว่าหมาพันธุ์นี้มันหวงของนะฮะโซดาเนี่ย มัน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 เฝ้าบ้านดีมาก แล้วก็เป็นหมาที่รักเจ้าของมาก รักเจ้าของจมูกดี โซดาเนี่ย some people not like soda soda she can feel นะเขาจะเห่า
Mm-hmm. Sure. Yeah.
แต่ใครเนี่ยที่ที่ที่แบบเหมือนกับไม่เกลียดเขาหรือว่าไม่ไม่มีไม่มีความอะไรในใจเนี่ยโซดาเขาจะเขาจะแบบเขาแสดงออกเลยค่ะ
They have a sixth sense.
ใช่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 หมาพันธุ์นี้แบบ
Dogs. Yeah.
sixth sense เขาแรงมาก
Mm-hmm.
sixth sense แรง
Mm.
ต้องต้องต้อง make video paranormal แล้วล่ะ
Oh, good movie.
<laughs> เอ อ
Sixth Sense. Eh? I have to watch again.
เออ ต้องพาโซดาไปเดิน gravestone somewhere เอาโซดา walk somewhere แล้วก็เราก็มีเครื่องจับค่ะ จับพลังงาน
You remember the cute, the cute little boy from um, from what's the uh, Sixth Sense?
อืม
Have one little boy,
อืม
really cool, cute Nalak.
อือฮึ
<laughs> I see him now.
อ้วนอืด มาก
What is? <laughs>
<laughs>
Yeah.
คนที่แสดง Sixth Sense นะคะเด็กผู้ชายคนนั้นอ่ะ
Mm.
น่ารัก อืมแบบปากแดง
Mm-hmm.
น่ารักมากหล่อเรื่องเนี้ย แต่ฉะนั้นเวลาโตขึ้น โตเป็นหนุ่มแบบอ้วนอืดดำ
<laughs> Yeah.
อืม เตี้ย โหลด
Short guy.
อืม เตี้ยมาก
Uh-huh.
อืม
Long hair.
ผมยาวค่ะ
Mm.
อ้วนอืด <laughs> ทีนี้ I confirm มันที่ถามแล้วนะ อ้วน
No more jobs, I think.
อืม
<laughs> Yeah.
เอ่อ face look like alcohol drink a lot
Yeah, I think so.
เหมือนคนแบบว่า หน้าเหมือนคนแบบว่าเมาตลอดอ่ะ
Um,
อืม ตอนนี้เราก็วิพากษ์วิจารณ์เขาไปเรื่อยนะคะ คือเราว่าวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นนะเราไม่ดูตัวเองค่ะ ถึงเราจะอ้วนอืดยังไงเราก็ให้คนอื่นว่าเราละกันค่ะเราก็ไปว่าคนอื่นต่อค่ะ step by step ก็คือ we จะอ้วนอืด but we ก็ not talk about we self
now careful, one day he see your video, take you to the court. <laughs>
<laughs> นะทุเรศจะมา
Huh?
take อะไร
Take you to the court in America.
only only I tell him ว่าอ้วนอืด oh he have to come to
Yeah? Mm.
call Thailand I ไม่ไป
<laughs>
to อเมริกาหรอก ไม่ไปเนาะอยากฟ้องต้องมาเมืองไทยเองนะคะ <laughs> บอก hey you tell me อ้วนอืดแล้ว you forget look yourself or you don't have mirror
No, no.
บ้านเธอไม่มีกระจกดูตัวเองไง
You talk about me?
เนี่ย
Stop video.
<laughs>
<laughs>
อร่อยนะ
Good.
เปลี่ยนเรื่องดีก่อน เดี๋ยวจะหาคุกมา กุ๊กกุ๊ก ไม่หรอกค่ะเขาแต่แต่แบบไม่น่ารักอ่ะ คือตอนเด็กเนี่ยเขาบอกว่า คนในหมู่บ้านป้านะคะ เด็กคนไหนก็ช่างนะคะถ้าหน้าตาดีตอนเด็กๆเขาจะบอกว่าโอ้โตขึ้นไม่ค่อยสวยหรอก แต่เด็กคนไหนพอตอนตอนเด็กๆเด็กขี้เหร่โตขึ้นสวย เนี่ยแดมบอกว่า in the my หมู่บ้านนะ when ไหนนั่นบอกว่า if people look like no good อะ in when them kid อะ but when them
Mm.
twenty สวยมากเลยนะเขาเรียกว่าลูกเป็ดขี้เหร่เนี่ย
Ah, okay.
แต่พอโตขึ้นจะสวยแต่คนที่หน้าตาดีตอนเด็กๆอ่ะ but when you young
Mm-hmm.
when you kid you look lovely you look น่ารัก
Yeah, yeah, yeah. Later you're not.
but when you adult เริ่มเป็นโตเป็นสาว
Ah.
when you age อ่ะ
Ah.
when you age อ่ะ
Yeah.
eight or twenty
Huh.
จะจะไม่ค่อยสวยนะครับ หลายคนมากในหมู่บ้านป้าเพราะหนึ่งหมู่บ้านนั้นมันจะอยู่ติดติดๆกันเนาะตอนเป็นเด็กเดี๋ยวสวยน่ารักแต่โตขึ้นโอ้โหยทำไมหน้าเปลี่ยนไปทำไม แต่อีกคนที่ว่าขี้เหร่นะ ไม่ค่อยมีใครอยากจะอุ้มนางหรอก โตขึ้นโอ้โหยเป็นนางงนางงามเป็นอะไรอย่างเงี้ยสวยก็แปลกอะ Some people นะ when อ่ะ the kid ไม่มี people want to near เลยไม่น่ารัก but when them age กลายเป็นอ่ะ universe หมู่บ้าน universe เขาเรียกนางงาม
Uh-huh.
ภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรอ่ะ universe in the หมู่บ้าน
Yeah.
นางงามหมู่บ้าน
Okay.
but when the kid น่ะ ไม่สวยไม่ lovely เลยนะ อืม
Okay.
same ไออย่างเงี้ย when the kid อ่ะ ไม่สวยเลย <laughs> มัน now you look me สิ still continue
Nobody want to touch you <laughs> when you're a kid? Huh?
ตอนเด็ก ไม่สวยเลยนะคะป้าไปสิโตขึ้นนี่หนักเลย
Everybody was far away from you.
<laughs> When I young not lovely when I adult โอ้โหมอฟุตบาท
Yeah, if you not insult me before, I agree.
<laughs>
<laughs> But now,
Yes.
I know, finish the video. <laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
Thank you for watching.